ตอนนี้เราพี่เคลลี่ก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านแล้ว ตอนที่เป็นแฟนกันจริงๆเราก็มองแต่ในเรื่องของความรัก เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง แต่พอมาเรามาเป็นสามีภรรยากันเนี่ย เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน 24 ชั่วโมง มันจะมีบางจุดที่ เราไม่เข้าใจกัน ใช้ชีวิตไม่ตรงกันค่ะ เราก็เสียใจทั้งคู่ค่ะ แต่ว่าพูดถึงคำว่าเสียดายไหมคือ เราทำกันเต็มที่แล้ว
พอเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันทุกวัน มันก็จะมีเรื่องของอาจจะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ คือมันก็หลาย ๆ อย่างที่เราก็ พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม
มันเป็นปัญหาที่มีมาเรื่อยๆค่ะ จริงๆเรื่อง ช่วงว่างระหว่างวัยอะช่วงอายุมีส่วนด้วยค่ะ แล้ว ก็ในเรื่องของความคิดทัศนคติการใช้ชีวิต ของเราก็คือ เรา โตมาต่างครอบครัว การ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ทำให้เราได้เรียนรู้กันนะคะ
ก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วยผมทำงานหนักด้วย พอหลังจากโควิดเราก็ ผมเองก็ถ่ายละคร3เรื่อง อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกัน อยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ใช่ วันดีคืนดีตัดสินใจปุ๊บปั๊บและเลิกกัน มันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากัน ก่อนที่เนี่ย3 เดือนผ่านมา มันถึงเป็นข่าวออกมาว่า เราได้แยกทางกันนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจ ระหว่างเราทั้งคู่แหละครับ
เรารับรู้ปัญหาของเรามาอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ได้มีการตกลงกัน ว่าเราถอยออกมาคนละก้าวดีกว่า เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีมา ถอยออกมาจาก การที่ว่าเราเป็นสามีภรรยากัน มาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์เราก็ยังอยู่ต่อไปไม่ขาดอะค่ะ
ณวันนี้ครับก็ได้ตัดสินใจว่าเราแยกทางกันนะครับ คือ เราอยู่กันแบบพี่เป็นน้องดีกว่า ในเมื่อเรา ปรับจูนเข้าหากันแล้วมันยังจูนเข้าหากันไม่ได้นะครับก็ในวันนี้เราต้องขอพูดว่าเราก็คง ต้องใช้ชีวิตแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มันก็คงหลาย ๆ เรื่องอย่างที่บอกมัน สะสมมาก็พยายามแล้วครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะครับเพราะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ ก็ทำใจยากอะครับ
ใจหาย แล้วก็แบบพอกลับมาบ้านคือไม่มีของของเขาแล้วอะ ก็รู้สึกวิวแบบขาอ่อนนะคะ แล้วเราเคยอยู่ด้วยกันมา
จริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมาก แต่ถ้าถามเรื่องมือที่3ผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีครับคือไม่มีครับ
เรื่องมือที่สามคือทั้งนายทั้งพี่เคลลี่ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนและในเรื่องของ ที่เข้าไปกดไลค์พี่เต้วิศรัตน์คือเราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเรารู้จักกันมา10 กว่าปีแล้ว ค่ะแล้วเรา follow กัน นายก็กดไลค์ทุกคนและนายก็เป็นคนที่ชอบคอมเมนต์หัวใจกับทุกคนทั้งเพื่อนชายทั้งเพื่อนหญิง เป็นแบบนี้มาตลอดค่ะนายเห็นข่าวแล้วค่ะ พี่เขาถ่ายละครด้วยกันค่ะแล้วเขาก็สนิทกัน ไม่ค่ะก็หนูก็เชื่อตามที่พี่เขาบอกตั้งแต่แรกก็คือว่าเขาถ่ายละครด้วยกันแล้วเขาก็สนิทกันค่ะ ที่ผ่านมาเราเชื่อใจกันมาตลอดพี่เคลลี่ไม่เคยทำอะไรให้นายรู้สึกว่าไม่เชื่อใจ ค่ะ และถ้าเลิกกันก็คือไม่ใช่เรื่องของเพราะเรื่องของมือที่สามแน่นอนเป็นเรื่องของเราสองคนมากกว่า
คือก็ผมจริงจังมากแล้วก็ตั้งใจมากกับการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้นะครับและการแต่งงาน คือเราตัดสินใจแต่งงานเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไป ตลอดชีวิตนะครับก็ มันก็ยากนะครับ
ปรึกษาค่ะปรึกษาครอบครัวตลอดคุณแม่ก็ให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ก็คือตอนแรกเขาก็สอนให้เราอดทนใช่ไหมแต่พอสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมรับการตัดสินใจของเรา ค่ะมีค่ะทั้งนายทั้งพี่เคลลี่เลยทั้งคู่เลยคุณแม่ก็รักพี่เคลลี่เหมือนลูกของตัวเองอะค่ะ
คุยกับคุณแม่เขาทุกวันครับ กลับไปบ้านถ้าเจอคุณแม่ผมก็จะนั่งคุยกับคุณแม่ก่อนจะออกไป ทำงานผมก็จะนั่งคุยทุกวันเลยครับคือคุณแม่เขาก็อยากให้ผมหรือน้องนายพูดดีกว่าครับพ่อแม่เขาน่ารักมากคือที่ผมตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ ร่วมกัน คือผมรักพ่อแม่เขามากพ่อแม่เขาเป็นคนดีมาก รักผมเป็นลูกคนหนึ่ง
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะ เราก็เป็นเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราทำกันดีที่สุดแล้วไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยแต่เสียใจที่แบบวันนี้แบบไม่มีเราอยู่ด้วยกันแล้ว
เราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่ เราสองคนเคยผ่านมาด้วยกันนะครับคือน้องก็เป็นคนน่ารักนะครับคือ เราใช้ชีวิตเรามีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายกับครอบครัวอยู่แล้ว แล้วพอพี่เคลลี่แต่งงานเข้ามาที่บ้านนายเขาได้ต่อเติมในส่วนของห้องฟิตเนส ห้องนั้นไว้ค่ะไม่มีค่ะเพราะเราไม่ได้จดทะเบียนกันด้วย ค่ะเป็นห้องฟิตเนสของพี่เคลลี่เขาอันนั้นใช่ค่ะ เครื่องฟิตเนสก็ยังอยู่ที่บ้านนายอยู่คือของของพี่เคลลี่เนี่ยเขายังขนไปไม่หมดค่ะยังย้ายออกไปไม่หมด ยังมีบางส่วนที่เหลืออยู่
เรือนหออ๋อคือจริงๆบ้านก็เป็นที่ดินของทางน้องเขาอยู่แล้วแต่ด้วยการสร้างบ้านเราก็ได้ช่วยต่อเติมในการสร้างเพื่อตรงนั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรก็คือ เราก็ย้ายเราเป็นผู้ชายนะเราก็ย้ายออกมา ข้าวของก็ไม่ได้มีอะไรคือเสื้อผ้ารองเท้าผมครับก็คือของของเราที่เราใช้ที่คงไม่ให้ ไปแบบทิ้งไว้รกเกะกะบ้านนะครับ
ถามถึงสภาพจิตใจคือ ก็เสียใจอยู่แต่ว่า โอเคขึ้นในระดับหนึ่งแล้วค่ะ ก็ต้องบอกตามที่บอกว่านายโชคดีที่นายมีครอบครัวที่ดี มีผู้ใหญ่เข้าใจ มีเพื่อนๆที่คอยอยู่เคียงข้าง ทำให้แบบ เรารู้สึกโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย อย่าไปคิด ไอ้การที่คนสองคนน่ะต้องมาแยกทางกันมัน เป็นเรื่องน่าเสียใจแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เจ็บทั้งคู่อะครับ ผมก็ไม่อยากให้ บางคนที่ไม่ <coughs> รู้จักเราสองคน ไม่อยากให้ไปคิดไปในแง่ลบหรือไปสนุกกับการคอมเมนต์คำพูดมันก็กระทบกระเทือนถึงจิตใจ แค่นี้มันก็เสียใจ มากแล้วครับ
พอแบบว่าพอเราแบบพูดเนี่ยมันเหมือนแบบการที่แบบว่าเราพูดเนี่ยมันจะยิ่งแบบเหมือนตอกย้ำความรู้สึกของเราอะเหมือนแผลเราก็ยังแบบไม่ได้หายดีเราก็ยังรู้สึกอยู่ค่ะเราก็ยังมีความรักอยู่ เหมือนเราเข้าไปแล้วอะเราก็เจอแบบ ของของเขาเจอแบบของของเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็สะเทือนใจ <laughs> ใช่
ก็เป็นห่วงก็ หลายเรื่องอะครับคือเรื่องงานเรื่อง การดูแลคือ เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราได้อยู่บ้านเดียวกันแม้เราจะอาจจะห่างกันมา3 เดือนต้องบอกว่านอนคนละห้องกัน แต่เราก็ได้อยู่ ใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้มีอะไรเราก็ยังพอแบบ อ่ะ เราก็อยู่นะมาคุยได้หรือมีอะไรให้เรา ช่วยเหลือเราก็ช่วยได้ แต่วันนี้เราได้ออกมาอยู่คนละที่กันแล้ว มันก็ คิดอยู่ตลอดเวลาครับ
อยากบอกพี่เคลลี่ว่า ขอบคุณ สำหรับ5 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ดูแลหนูขอบคุณที่มาเป็น ความรักของหนู หนูก็อยากให้พี่เคลลี่อ่ะดูแลสุขภาพแล้วก็อย่านอนดึก แล้วก็อยากจะบอกว่าน้องคนนี้ยังเป็นครอบครัวของพี่เสมอครอบครัวของหนูเป็นครอบครัวของพี่เสมอค่ะ